มาครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับผมโจ๊กจิ้มแจ่วครับ ตอนนี้ก็4 ทุ่มครึ่งแล้ว ก็เพิ่งกลับมาจากเฮ็ดภารกิจของหน่วยกู้ภัยของเราครับผม ตอนนี้อยู่กับเจตองครับ เรากำลัง เฮ็ดสุกี้กิน เดี๋ยว ถ่ายปุ๊บลงปั๊บมันต้องมีคนหิวนำเราแหละ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสุกี้ครับ กินตอนกลางคืนนี่เด็ดเกินบอกไปก่อนนี่ครับผมสุกี้ของเรา กำลังร้อนๆนี่ครับ หิวข้าวนะนะครับ ไปตั้งแต่จะ เข้าไปแต่ยังโมงวะไอ้ตอง5 โมงแลง
5 โมง
5 โมงแลงครับ ตอนนี้4 ทุ่มครึ่งเขาก็ฮอดบ้านครับผม นี่ครับเสือหิวสองตัวอยู่นำกัน น้ำจิ้มรสเด็ดบ่วะ
เด็ด
เด็ดคักนั่นวะ
เด็ดครับ
รับประกันเนี่ยเนาะ
กำลังได้ที่
กำลังได้ที่น้ำกำลังร้อนๆครับ สดน้ำเนาะ
สดน้ำ
กินเบิดว่าเฮานี่สองคนนี่เต็มหม้อนี่
เบิดครับเบิด
เบิดแม่นบ่ บ่เบิดกับบ่ยากครับผมหมาสองตัวอยู่นี่ครับแต่ก็ บ่เอาให้มาดอกเสียดาย
หอยก็มีหอย
หอยก็มีครับผมนี่ล่ะของโปรดผมเลยคันมีซีฟู้ดนี่บอกไว้ก่อนร้านนี้เด็ดมากร้าน อยู่ข้าง สวนลูกอีสานนี่เนาะ
แม่น
ร้านเนื้อย่างเพิ่นมาเปิดใหม่ครับผมอยู่ข้าง
ตรงข้ามร้านของห้าง
ตรงข้ามร้านของห้างทางโคกบัดป้าม่วงครับผม สุดยอด สุดยอดมาก บอกไว้ก่อนเลยคันร้านนี้น้ำจิ้มมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ยกโป้ให้เลยครับสำหรับบักหอย กับซุ้มกุ้งซุ้มปลาหมึกเพิ่นหลายครับ เป็นร้านเปิดใหม่อยู่ข้างสวนลูกอีสานนั่นแหละคันผู้ใดมาสามชัยคันฮู้จักสวนลูกอีสานเล่นกินเที่ยวก็สิฮู้จักร้านเนื้อย่างร้านนี้ครับ ร้านใหญ่เติบอยู่เด้เนาะ
ไงไง
เพิ่นมาเปิดมันบ่ทันได้ถึงเดือนซ้ำเพิ่นมาเปิดทันได้ถึงเดือนซ้ำ
50 60กว่าโต๊ะพุ่นล่ะ
นี่แหละครับร้านประจำ
กินได้ตลอด
สุดยอดมากครับผมเดี๋ยวสิพามาเบิ่งตอนกินกันครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่ม 28หิวมากๆตอนนี้ ครับผมตอนนี้ก็เข้าเวรอยู่ เที่ยงคืนหมดแล้วครับผมจังสิเซา จังสิแยกย้ายกันนอนครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งตอนโจ๊กจิ้มแจ่วกินกันตอนนี้ก็ได้ที่แล้วครับผมควันไงทวนๆเฮ้ย เป็นตาแซ่บแฮงครับผม มาเจ๊
มามา
จัดให้จักหน่อยเนี่ย นี่ครับผม แจ๋ว ปาด ขอเบิ่งตอนหมูเนี่ยครับผม ตักขึ้นมาร้อนๆมือนะ โอ้ ไงทวนๆเนื้อ โอ้น้ำลายเหนียวเลยดิมีหมีพร้อม บักหอยมี3ตัวเด้อ <laughs>
เอา
เอา งานวะ
เอาจะตักเอาแล้ว
เอา นี่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ เนื้อ หมูจุ่มเฮาสุกี้ นี่ กล่องแข้งกล่องไว้ โอ้
เนี่ย
นี่ครับผม สุดยอดมาก เหี้ยอีกแล้ว <laughs> บ่มีขาตั้งกล้องครับตั้งเส้นหมอนนี่แหละ ตักน้ำจิ้มราดเลยครับบ่มีการจิ้มแจ่วครับ ตักน้ำจิ้มนะครับซิมน้ำก่อน ซิมน้ำตรงนี้ตอนปลาหมึกน้ำ ปลาหมึก นัวเลิก มันข้าวๆอ่ะ ปลาหมึกก็เป็นข้าวๆ
ปลาหมึกเน่าบูดว่ะ
ปลาหมึกเป็นข้าวๆไหม บ่บูดดอกร้านนี้รับรองครับผมอาจจะเป็นเพราะปากเขาก็ได้
บ่คาวเลยนะ
นัวเลิกครับนัวเลิก ถือทางใส่บ่ค่อยถนัดปานใด กินตอนหมูร้อนๆครับ นี่ จักหิวบ่หิวครับเบิ่งมือ สั่นหิว แซ่บบ่
แซ่บครับ
นัวเลิก ผักครับผม ผักบุ้ง ปลอดสารพิษ โอ้ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว บอกไว้ก่อน จังหวะนี้ครับ บ่สนเรื่องร้อนนะครับผมหิว หิวยัง สดน้ำ มันเลิกมันเลิก มีแห้งยาวเลย โอ้ หิวข้าวคักๆนี่มากินนี่ มีแห้งคักเลยเด้ หยัง ไปแห้งเปล่าบ่ พาเบิ่งที่เด็ด นี่เป็น ที่เด็ดของเฮาครับผม แบบก่อนเลยมีซีฟู้ดนี่สุดยอดมาก หอยยังวะ
บ่รู้
หอยบ่รู้ครับผม เป่ากันเป่ากัน ส่วนน้ำตามมัน ต้องกินแบบนี้ครับ เห็นปะ กล้องมันบ่ค่อยโฟกัส เพราะผมถือมือเดียว ถือสัมผัสด้วย ปลาหมึกเน้นๆครับผม จานเดียวว่ายิ้มไม่ดีเลย <laughs> ยำสุดยอดมาก แม่งกับพุ้นแน่นอนเลย
แม่น
กรอบเพิ่มความกรอบกรอบมากๆ แล้วกินสองตอนพร้อมกันเลย หิวมากๆเลยครับ คลิปนี้บอกไว้ก่อนครับผม ขาคนนอนเด็กครับ คลิปขาคนนอนเด็กคลิปนี้ ผู้ใดท่านไหนนอนแล้วครับว่าเป็นคลิปนี้นะตายอย่างไร หิวข้าวแล้ว อากาศก็ประมาณเท่าใด 26 27 บ่ถือว่าหนาวครับมื้อนี้ พอใช้ได้แต่ว่าคันซดน้ำมันร้อนครับ พอดีครับ พออาบน้ำแซ่บๆบ่หนาวบ่ร้อนเกินไป หม้อเราเหลือแต่น้ำครับผม กับอีก 4-5 ตอน อันนี้ก็สิจ่งไว้ให้หมาจักหน่อยหมาหลายตัวครับบ้านหลังนี้ ทั้งหมาอยู่ศูนย์ทั้งหมาอยู่บ้าน เดี๋ยว คลิปนี้ครับ เดี๋ยวนะ เอากินพอด คลิปนี้ครับ อาจจะ บ่โดนครับผม คลิปขาคนนอนดึก มา สำหรับคลิปนี้ครับโจ๊กจิ้มแจ่วขอขอบคุณคนที่ติดตามเนาะครับคนที่เขามาเบิ่งโจ๊กจิ้มแจ่ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผู้ใดคอมเมนต์ตำหนิติเตียนก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม บ่ได้ อิหยังหลายครับผมก็ ตำหนิติเตือนได้ครับผมสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็อาจจะพอส่ำนี้ก่อนขออนุญาตกินจานที่2เพราะว่าหิวแฮงถือกล่องข้างซ้ายอันบ่ถนัดนะครับปวดแขนมัน สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ